บอกให้แจ้งลาออกล่วงหน้า ไหนมาแจ้งกระทันหันแบบนี้ แจ้งแล้วออกเลย กฎหมายคุ้มครองแรงงานจะยังคุ้มครองนายจ้างอยู่หรือเปล่า กฎหมายจะตัดสินยังไง พลอยสรุปให้ฟังในสาระแรงงานค่ะคดีนี้นายจ้างฟ้องลูกจ้าง โดยลูกจ้างทำงานในตำแหน่งติดต่อประสานงานลูกค้า และมีค่าจ้างในอัตราสุดท้ายเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกจ้างเขาแจ้งหนังสือลาออก และออกงานในวันเดียวกันเลย ไม่แจ้งล่วงหน้า สามสิบ วัน ตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้างเนาะ ทำให้นายจ้างไม่สามารถหาคนทำงานมาแทนได้ในทันที นายจ้างก็ได้รับความเสียหายสิคะ ลูกจ้างจ่ายมาจ้ะ ค่าเสียหายรวมเป็นเงินกว่า สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาท พร้อมกับดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของต้นเงินนับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จ แต่ลูกจ้างให้การและแก้ไขคำให้การของนายจ้างว่า ลูกจ้างเขาแจ้งหนังสือลาออกในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกรรมการนายจ้างก็อนุมัติให้ลาออก ซึ่งลูกจ้างเองเขาก็เป็นแค่พนักงานระดับล่าง ทำงานเพียงแค่ หก เดือน หน้าที่งานของเขาก็เพียงแค่ตรวจรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า แล้วก็แจ้งให้หัวหน้าทราบเท่านั้น ด้วยลักษณะงานแบบนี้ พนักงานแผนกใกล้เคียง หรือหัวหน้าเองก็สามารถทำแทนได้ นายจ้างใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตขอให้ยกฟ้อง ศาลแรงงานภาคสอง พิจารณาแล้ว พิพากษายกฟ้อง แต่นายจ้างอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แผนกคดีแรงงาน ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้ว ศาลแรงงานภาคสอง ฟังข้อเท็จจริง วินิจฉัยว่านายจ้างมีอำนาจฟ้อง ในกรณีที่ยื่นหนังสือลาออกและออกจากงานในวันดังกล่าว แต่การบอกเลิกสัญญาจ้างแรงงาน ฝ่ายของลูกจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างได้เพียงฝ่ายเดียว โดยไม่จำเป็นต้องให้อีกฝ่ายยินยอมหรืออนุมัติแต่อย่างใด ส่วนการที่หนังสือลาออกมีข้อความระบุว่าถ้าลูกจ้างออกจากงานก่อนกำหนด สามสิบ วันนับตั้งแต่ที่มีการอนุมัติให้ลาออก ลูกจ้างยินดีให้หักเงินเดือน สามพัน บาท ซึ่งขัดต่อพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก ดังนั้นนายจ้างก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหักเงินในจำนวนนี้ของลูกจ้าง แม้ว่าลูกจ้างจะเซ็นรับทราบยินยอมค่ะ ส่วนค่าเสียหายที่นายจ้างเรียกร้องมา สามแสน กว่าบาทนั้น ข้อเท็จจริงก็ยังรับฟังไม่ได้ เนื่องจากว่าตำแหน่งของลูกจ้างไม่ได้ใช้ทักษะพิเศษ การที่นายจ้างจะหาคนมาทำงานแทน มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ฉะนั้นแล้วนายจ้างจะเสียหายได้ยังไง จึงรับฟังได้แค่ว่าลูกจ้างกระทำละเมิดต่อนายจ้าง แต่ลูกจ้างไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่นายจ้าง เป็นการโต้แย้งดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลแรงงานภาคสอง ซึ่งเป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง และต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์ตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พศสองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษไม่รับวินิจฉัย แต่ก็มีเรื่องให้ต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของนายจ้าง ว่านายจ้างมีสิทธิ์เรียกร้องให้ลูกจ้างชดใช้เงิน สามพัน บาทตามใบลาออกหรือเปล่า เนื่องจากการบอกเลิกสัญญาจ้างแรงงานที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยแปดสิบสอง วรรคหนึ่ง และพรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สิบเจ็ด วรรคสอง สำหรับลูกจ้างนั้น ถ้าไม่บอกกล่าวล่วงหน้าหรือไม่เป็นไปตามระเบียบของนายจ้าง และถ้าทำให้นายจ้างเกิดความเสียหาย นายจ้างก็มีสิทธิ์ฟ้องลูกจ้างได้ค่ะ และเมื่อพิจารณาใบลาออกก็มีการลงชื่อของแผนกบุคคลและกรรมการผู้จัดการ โดยมีการให้ความเห็นว่าอนุมัติ แต่การที่อนุมัตินั้นก็ไม่ได้หมายความว่านายจ้างจะให้ลูกจ้างลาออก โดยที่นายจ้างสละประโยชน์ในเรื่องของเวลาหรือสิทธิ์ในการเลิกจ้าง ดังนั้นคดีนี้นายจ้างจึงมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายได้ และสำหรับในใบลาออก ลูกจ้างเขาก็ได้มีการลงลายมือชื่อ โดยระบุว่าถ้าลาออกก่อนกำหนด สามสิบ วัน ยินดีให้หักเงิน สามพัน บาท ในส่วนนี้นายจ้างจึงมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายได้ อุทธรณ์ข้อนี้ของนายจ้างจึงฟังขึ้น ส่วนกรณีที่นายจ้างอุทธรณ์ว่าลูกจ้างจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย สามแสน กว่าบาทนั้นศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษไม่รับวินิจฉัย สรุปพิพากษาแก้เป็นว่าให้ลูกจ้างชดใช้ค่าเสียหาย สามพัน บาทให้กับนายจ้าง พร้อมกับดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของต้นเงินถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จให้กับนายจ้าง ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยจะให้ปรับเปลี่ยนลดลงหรือเพิ่มขึ้นตามพระราชกฤษฎีกา ซึ่งตราขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ด แล้วก็ให้บวกด้วยอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่จะต้องไม่เกินในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ นายจ้างมีคำขอท้ายฟ้อง นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลแรงงานภาคสอง นั่นก็คือค่าเสียหาย สามแสน กว่าบาท ลูกจ้างไม่ต้องจ่ายค่ะ สรุปแนวคิดเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ได้จากคำพิพากษานี้นะคะ เราพูดถึงเรื่องการบอกเลิกสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยแปดสิบสอง และพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด นั่นก็คือทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างจะต้องบอกเลิกสัญญาอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างนะคะ นั่นก็คือก่อนหรือเมื่อถึงงวดการจ่ายค่าจ้างใดค่าจ้างหนึ่ง เพื่อให้มีผลเลิกสัญญาในงวดการจ่ายค่าจ้างถัดไป อย่างเช่นเราจ่ายค่าจ้างทุกวันที่ สามสิบ เนาะ ก็บอกเลิกสัญญาในวันที่ สามสิบ เพื่อให้มีผลเลิกจ้างหรือลาออกในวันที่ สามสิบ แต่ทีนี้ในฝั่งของนายจ้าง ถ้าบอกไม่ครบ หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้าง ก็จะต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะ ส่วนฝั่งของลูกจ้าง ถ้าบอกไม่ครบ หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้าง ไม่ได้มีสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าที่จะต้องจ่ายให้กับนายจ้างนะคะ แต่ถ้านายจ้างพิสูจน์ได้ว่าลูกจ้างทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายจากการที่เธอลาออกกระทันหัน อย่างเช่นในคำพิพากษานี้นะคะ ที่ต้องชดใช้เงิน สามพัน บาท แบบนี้นายจ้างก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นพลอยก็ขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าแม้ลูกจ้างจะแจ้งลาออกไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง นายจ้างก็ไม่สามารถหักค่าจ้างของลูกจ้างได้ เนื่องจากว่ามีในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา เจ็ดสิบหก กำหนดไว้ชัดเจนนะคะ ไม่มีข้อไหนที่ให้นายจ้างหักค่าจ้างลูกจ้างได้ เนื่องจากว่าลูกจ้างลาออกโดยแจ้งไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง ดังนั้นในกรณีที่ลูกจ้างแจ้งลาออกกระทันหัน บอกไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างนั้น ในส่วนที่เป็นค่าจ้างหักไม่ได้นะคะ ขัดต่อมาตรา เจ็ดสิบหก แต่ถ้าเกิดความเสียหายนายจ้างก็สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากลูกจ้างได้เช่นกันค่ะ ก่อนจะจบ อี พี นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา Q แอนด์ เอ นะคะ ขอความรู้เรื่องพนักงานเงินเดือนมีสวัสดิการครบเหมือนพนักงานบรรจุทั่วไป แต่เป็นสัญญาจ้างพิเศษปีต่อปีหน่อยครับ ว่าถ้าอีกฝั่งไม่ต่อสัญญาโดยไม่มีคำอธิบายให้ทั้งที่ทำงานมาสามปีแล้ว เราจะฟ้องร้องสิทธิ์ไรได้บ้างพลอยต้องบอกว่าการที่นายจ้างไม่ต่อสัญญาไม่ใช่เป็นความผิดนะคะ ก็เป็นเหตุผลของนายจ้างที่เขาจะไม่จ้างต่อซึ่งเป็นสิทธิ์ของนายจ้าง แต่ทีนี้พูดในเรื่องของสิทธิ์ของลูกจ้างบ้าง จากคอมเมนต์นี้บอกว่าทำงานมาสามปีแล้ว การที่นายจ้างไม่ต่อสัญญาก็เท่ากับว่าเลิกจ้าง ดังนั้นเราก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะคะ ในกรณีนี้จะมีสิทธิ์ได้รับเฉพาะค่าชดเชยนะ ส่วนในเรื่องของสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือค่าตกใจ เราจะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะคะ เนื่องจากสัญญาปีต่อปีมีกำหนดระยะเวลาไว้ชัดเจน เรารู้อยู่แล้วว่าจะหมดสัญญาเมื่อครบปี ดังนั้นนายจ้างไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวล่วงหน้า เมื่อหมดสัญญาแล้วนายจ้างไม่จ้างต่อ ก็ไม่ได้มีผลให้นายจ้างจะต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะ ดังนั้นเราทำงานครบสามปี มีการต่อสัญญาจ้างเนาะ สามปีนี่คือนำสัญญามานับรวมกันเลยนะ เมื่อนายจ้างเขาเลิกจ้างไม่ต่อสัญญานายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตราหนึ่งร้อยสิบแปด เนื่องจากว่าการไม่ต่อสัญญาเป็นการเลิกจ้างและถือว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เรามีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะคะ ถ้านายจ้างไม่จ่ายเราสามารถไปร้องเรียนได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกับคดีนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นกับพลอยได้เลยนะคะ และสำหรับข้อมูลที่พลอยนำมาเสนอในรายการสาระแรงงาน ก็เป็นคำพิพากษาที่พลอยนำมาจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพลอยแปะไว้ที่ใต้คลิปแล้วค่ะถ้ามีข้อมูลค่ะตกอะไรไป หรือว่าพลอยเล่าไม่เคลียร์ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลส่วนไหนอยากจะแชร์พลอยก็ยินดีมากๆเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ช่วยกันให้คนไทยได้เข้าใจกฎหมายแรงงานได้ถูกต้องมากขึ้น ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าอยากให้พลอยเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถาม สามารถเข้ามาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ